สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทย-เยอรมันสระบุรีครับ ที่เราเปิดอะไรบ้างครับ เราเปิดรับม.3 มาเรียนระดับปวช แล้วก็รับม.6 หรือปวช มาเรียนระดับปวสครับ เพราะฉะนั้น เราเปิดสาขาอะไรบ้าง อันแรกเลยช่างอุตสาหกรรมเรามีไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างยนต์ ทางด้านพาณิชย์ก็จะมีการขายการตลาดคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วก็มีสาขาการโรงแรมเพิ่มขึ้นมา ส่วนสาขาระบบรางและอากาศยานเนี่ยเรา co กับประเทศจีนครับ วันนี้ที่ผมจะมาพูดประชาสัมพันธ์โครงการ 5 ม.ของวิทยาลัยครับ โครงการ 5 ม.คืออะไรครับอันที่ 1 ก็คือมีความรู้ อันที่ 2 คือมีงาน นะครับ อันที่ 3 คือมีเงิน อันที่ 4 คือมีโปรเจกต์ อันที่ 5 คือมีวุฒิ เพราะฉะนั้นหลักการนี้เนี่ยวิทยาลัยจะใช้กับ นักศึกษาทุกคนนะครับ มีความรู้คืออะไรครับเพราะว่าโครงการนี้เรารับเด็กม.6 หรือปวช.ที่เข้ามาเรียนระดับปวส.เพื่อส่งให้เข้ากับโรงงานนะครับ ซึ่งเรามีความร่วมมือกับโรงงานทุกสมาคมเลยครับไม่ว่าสมาคมเครื่องปรับอากาศสมาคมช่างไฟสมาคมเครื่องจักรกลสมาคมโซลาร์เซลล์ สมาคมยานยนต์นะครับสมาคมไมโครคอนโทรลเลอร์สมาคมคอมพิวเตอร์สมาคมการโรงแรมสมาคมเชฟมากมายที่เรา co กับหลายๆสมาคมเนี่ยเพราะฉะนั้นเด็กของเราโอกาสจะตกงานไม่มี แต่สำคัญที่สุดอันแรก เด็กต้องมีความรู้ก่อน เพราะฉะนั้นเด็กที่มาอยู่กับเราเนี่ยต้องมาอยู่อย่างน้อย6เดือน เพื่อเทรนความรู้เกี่ยวข้องกับในสาขาที่เขาทำพอเขามีความรู้แล้วเขาจะมีงานเราก็จะส่งไปที่บริษัทต่างๆที่เรามีความร่วมมืออยู่เห็นไหมครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ ส่งไป เด็กเหล่านี้จึงจะเป็นอะไรครับ เป็นช่างฝีมือที่ไปช่วยบริษัททำงาน เป็นช่างฝีมือที่ไปช่วยบริษัททำงาน พอเขาทำงานที่บริษัทแล้วเป็นแบบทวิภาคีเนี่ยครับ เขาก็จะได้เงินเห็นไหมครับ พอได้เงินเสร็จไม่ใช่อย่างเดียวนะครับเราจะส่งความรู้เกี่ยวกับโรงงานที่เขาทำเนี่ย แล้วความรู้เกี่ยวกับ สาขาที่เขาเรียนให้เขาตลอดเลย นะครับเป็นความรู้แล้วเขาจะต้อง respond กลับมาด้วยยกตัวอย่างอย่างเช่นการทำอาหารถ้าเขาเรียนเรื่องการโรงแรม เพราะฉะนั้นวันหยุดของเขาเนี่ยเขาจะต้องทำอาหารให้เราดูและส่งกลับใน topic ต่างๆที่เราอยู่ในเงื่อนไข อันที่ 4 คือมีโปรเจกต์ครับเพราะฉะนั้นวิไลเนี่ยก่อนจะจบเนี่ย เด็กจะต้องทำโปรเจกต์ในสาขาที่เขา เรียน แล้วที่สำคัญที่สุดก็ต้องเกิดประโยชน์กับโรงงาน หรือบริษัทห้างร้านที่เขา เรียนทวิภาคีอยู่เห็นไหมครับ ถ้าเขาทำไม่ได้เราไม่ให้จบนะครับอันที่ 5 คือมีวุฒิเพราะฉะนั้นเขาจะจบหรือได้วุฒิก็ต่อเมื่อ เขามีความรู้จริงๆแล้วสามารถทำประโยชน์ให้กับบริษัทหรือห้างร้านที่เขาฝึกได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่วิทยาลัยคำนึงถึงมาก ไม่ใช่ อะไรครับมีงานมีเงินมีวุฒินั่นหมายถึงว่า เด็กเหล่านี้จะไปอยู่อะไรครับในขบวนการผลิตซึ่งเป็นแรงงาน ซึ่งวิไลเราไม่ทำนะครับลักษณะนี้เราไม่ทำแน่นอนเพราะว่าการหาแรงงานให้กับโรงงานเนี่ยเราไม่ต้องเรียนกับเราหรอก เพราะฉะนั้นไม่ว่าวิชาชีพนะครับวิชาชีพที่ประเทศไหนก็ตามโดยเฉพาะที่เยอรมันเนี่ย เด็กต้องมีความรู้ก่อนจึงจะไปอยู่โรงงานได้ ฝากท่านผู้ปกครองนะครับที่มี ลูกหลานของท่านที่จบม.6 หรือจบปวช.ในสาขาที่ผมกล่าวถึงข้างหน้าข้างต้นนั้นนะครับมาเข้าโครงการ 5 ม.กับเรา แล้วลูกหลานของท่านก็จะกลายเป็นนักวิชาชีพเหมือนที่เยอรมันครับ ย้ำเลยนะครับเหมือนที่เยอรมัน เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำอะไรไม่ได้เราจะไม่ให้เขาจบ ถ้าสนใจโครงการนี้ที่จะร่วมกับวิไลก็ติดต่อมาด้านล่างนี้นะครับเราพร้อมที่จะนะครับ ทำให้ลูกหลานของท่าน เป็นนักวิชาชีพอย่างแท้จริง ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ